ข้อ ยี่สิบสอง นะคะ โจทย์ให้มาคือฐานสองบวกฐานสองเท่ากับค่าของฐานสองนะคะ ข้อนี้ก็จะทำเหมือนข้อ ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะนำตัวเลขพวกนี้นะคะ มาเรียงกันก่อนนะคะ แล้วก็จะนำมาบวกกัน แล้วเราก็จะได้ค่าของฐานสองนั่นเองค่ะ จะได้เท่ากับ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ฐานสองบวกกับ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฐานสอง อันนะคะ หลังจากที่เรานำตัวเลขลงมาเรียงกันแล้วนะคะ เราก็จะทำการบวกกันนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้ศูนย์ ยกกำลังหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่ง ได้หนึ่ง ยกกำลังหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้ศูนย์ ยกกำลังหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่ง ยกกำลังหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่ง ยกกำลังหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่ง ยกกำลัง หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้ศูนย์ ยกกำลังหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่ง ยกกำลังหนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวบวกนะคะ ก็จะได้ศูนย์ ยกกำลังหนึ่ง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะได้ศูนย์ และตัวต่อไปไม่มีตัวบวกนะคะ เราก็ยกหนึ่งลงมาเลย ก็จะได้เป็นหนึ่ง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ฐานสองนะคะ